ทุกคน ฉันไลฟ์แหละ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะฮะข้างหน้าเรานะครับ โอ้กับรถบิ๊กไบค์ด้วย นะครับสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดี ทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะครับคิดถึงมากๆนะครับทุกคนไม่ได้ไลฟ์นานมาก วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ชี้แจงอะไรบางอย่างนะครับที่ทุกคน อาจจะเข้าใจผิดนะฮะ วันนี้นะครับเราก็ไปถ่ายงานมานะครับ แล้วก็เหนื่อยมากครับทำตั้งแต่ 8-9 โมงนะครับคือตื่นตั้งแต่ 7 โมงคือแบบ ไม่ไหวนะครับทุกคน คือแบบ เรารักในงานเช้านะครับทุกคนจริงๆแล้วเรารักในงานสวัสดีจ้ามุก สวัสดีครับพี่เอฟสวัสดีครับ
ของานเช้าเยอะๆให้พร้อม
ใช่คือแบบถ้าไม่ใช่งานเช้าไม่ต้องโทรมานะครับ <laughs> ผมรักในงานเช้ามากเลยนะครับทุกคนไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังไปกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับช่วงนี้ผมอาจจะ ไม่ได้ถ่าย story หรือว่ามี moment กับพี่เบนนิดหน่อยนะครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับจริงๆแล้วคือด้วยความที่ว่า เวลาที่เราทำงานด้วยกันนะครับบางอย่างมันแบบมันผมต้องถ่ายคนเดียวหรือว่าพี่เบนถ่ายคนเดียวไงแล้วด้วยความที่ว่า ส่วนมากผมถ่ายคนเดียวแล้วผมถ่ายเยอะไง แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ long take มันเยอะ
ความยาว
<laughs> มันพลาดเยอะนะครับทุกคน
เออ เทคบอย
ใช่ take บ่อยผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้แบบ มีเวลาว่างเล่นโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าตอนที่เวลาถ่ายงานหรือออกกองหรืออะไรก็ช่างหรือว่าถ่าย รายการอย่างนี้นะครับคือโทรศัพท์ผมนะครับมันกากมากทุกคน คือแบตมันหมดเร็วมากนะครับมันแบตมันเสื่อมอ่ะทุกคนคือแบบหมดเร็วมากแล้วผมแบบไม่มีแบตเล่นโทรศัพท์นะครับทุกคน ก็เลยต้องแบบยืมโทรศัพท์คนอื่นถ่าย story นู่นนี่นั่นนะครับทุกคนก็อย่าซีเรียสนะครับที่ผมไม่ได้ ถ่ายอะไรพี่เบนลงไม่ใช่ว่าเครียดกันหรือว่าอะไรนะแต่แค่แบบมันมีอุบัติเหตุหรือว่าความฉุกเฉินนิดหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับก็
แต่เขาก็หวานอยู่หวานกันอยู่หลังไมค์อ่ะ
อยากให้ทุกคนเข้าใจกันหน่อยนะเพราะว่าโทรศัพท์เรากากจริงนะครับตอนนี้แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันมีงานแยกกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่เช say hi
Say hi
What's up bro นะครับวันนี้เราก่อนที่เราจะมาก่อนที่เราจะถึงร้านนะครับเราจะสุ่มผู้โชคดีสัก2คนมาคุยด้วยนะครับทุกคน ผู้โชคดีคนที่1มา เราจะสุ่มผู้โชคดีจาก ผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพอนะครับทุกคน สุ่มมาซิสัก1คนกดตรงไหนวะเนี่ย
สักหนึ่ง
กดไม่ขึ้นอ่ะ Help กดไม่ขึ้นนะครับทุกคนโทรศัพท์ผมกากลงเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคนใครพิมพ์เลขหนึ่งมาก่อนเพื่อนพิมพ์เลขหนึ่งมาครับ ผมจะให้เป็นผู้โชคดีในการไลฟ์ด้วยเลย ง่ายๆกติกาง่ายๆเพราะว่ากด <laughs> มันต้องกดจากชื่ออ่ะ มันกดแบบคอมขอไม่ได้ครับทุกคน มาเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งมาจากหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่ง สวัสดีครับคนนี้พิมพ์คนแรกนะครับทุกคนมา สวัสดีครับพี่บูมสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องดาดี้สวัสดีครับ
อุ๊ย
Hi girl ถ้าเธอมัวแต่เขินเราเธอก็ไม่ได้คุยกับเรานะฉันจะบอกเลย ฉะนั้นเธอทำตัวธรรมดาเข้าไว้
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ อุ๊ย เอาไม่ได้กิน
ดาดี้ผมเธอสวยมากฉันว่าแบรนด์ ครีมนวดผมสักแบรนด์ต้องเข้าเธอแล้วล่ะดาดี้
โอ้ย อุ๊ย
เธอได้ยินฉันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเพิ่งแกะ อะไรนะคะ
ได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินค่ะ
มีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่าครับ
ไม่มี
เอาค้างไปเลยอ่ะ ค้างไปเลยอ่ะ
นี่บอกไม่มีจ้า
โอ้ย
มีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่ามีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่า
เอ้ยพูดอะไรไม่ออกแล้วอ่ะ เอ้ย พูดอะไรดีอ่ะไม่มีอะไร
อยากฝากอะไรอยากฝากอะไรบอกพี่พร้อมหรือเปล่า
จะบอกอะไรพี่หรือเปล่า พอมีโอกาสแล้วเธอไม่บอกนะแต่พอแบบเธอไม่มีโอกาสแล้วแบบอยากบอกพี่พร้อมจังเลย
เออ
จะพูดไม่ออกแล้วอ่ะ
จะบอกเธอว่ารัก
จะ
หมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม
โอ้ย จะร้องไห้แล้ว
อ่ะ กลุ่มแล้วค่ะไม่เป็นไรงั้นพี่ให้ถ่ายรูปก็ได้อ่ะเดี๋ยวแคปหน้าจออ่ะเดี๋ยวพี่
โอ้ยหนูเพิ่งแกะผม
ทำหน้าได้สวย ทำหน้าได้สวยสิอ่ะหนึ่งสองสาม
ไปที่เสียก่อน
อ่ะเร็วหนึ่งสอง อ่ะ capture
โอ้
นะครับก็
ย
อันนี้อยู่มไหนเนี่ยอยู่มไหนเนี่ย
มหนึ่งค่ะ
อ๋ออยู่มหนึ่งโอ้โห my god ติดคุกหรือเปล่า
เอ้ย
นะครับก็สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้อยู่นะตั้งใจเรียนนะครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่ด้วยนะครับ ว่างๆก็ ว่างๆก็อ่านหนังสือบ้างนะ
อ่านทุกวันเลยค่ะ
พี่เชื่อว่า เอ้ยอ่านทุกวันจริงเปล่าโกหกพี่หรือเปล่า ไปส่องผู้ชายอยู่ดีจริงเปล่าไอ้น้อง
ไม่โกหก เยอะ แล้ว
ฉันรู้นะฉันรู้นะเธอทำอะไร
ว้า เออ
โอเคดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะพี่เป็นกำลังใจให้อยู่นะครับ
ค่ะ บอกเลย
บุคคลหมายเลขหนึ่งไปนะครับทุกคน เราจะส่งผู้โชคดีอีกหนึ่งคนฮะ ผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพอนะครับ พิมพ์ว่าอะไรดีพิมพ์ว่าอะไรดี พิมพ์ว่าอะไรดีพี่
สุ่มเหรอ
ใช่
เอาอันนี้ดีกว่า เอา745อะไรอ่ะเลขอะไร
745นะครับทุกคนพิมพ์มานะฮะ745คนแรกนะครับจะได้คอด้วยนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับเป็นตัวเลขจากพี่เคนะครับที่พี่เคก็ยังไม่รู้ความหมายของ 745 เลย
เออ ทีนี้ก็พูดงงเหมือนกัน
745นะครับทุกคนใครเน็ตเร็ว745มาก่อนนะครับทุกคน เอ้ย745มาแล้วว่ะ
อ๋อเลขข้างหน้ามันเป็นแบบนี้แบบแนวเนี้ย 745
อ๋อ 754ป่ะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาได้ข่าวว่าเน็ตเร็วใช่ไหมเอ้ย
เน็ตแล้วอะ
ทำเสียงอะไรทำไมทุกคนทำไม
ทำไมทุกคนต้องเสียงอย่างนี้ตลอด
อื
ทุกคนต้องคือแบบ
ม
คือเราแบบเราเลือกมาที่แบบ ที่จะไม่คุยกับเธอนะแต่เธอแบบมาทำเสียง แล้วฉันจะคุยกับเธอยังไงเนี่ยเขา ฉันงงมากเลย
ฉันงงมากเหมือนกัน
มีอะไรจะพูด มีอะไรจะบอกเราปะมีอะไรจะบอกเรา
อ่าบอกว่าช่วงนี้ทำงานหนักค่ะก็ขอให้แบบ
อ่า
ค้าง
อ่าค่ะ
ค้างหนึ่ง
อ่าก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็
มันเมื่อกี้มา
ขอให้ทำงานราบรื่นเนาะแล้วก็ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่แบบพร้อมตั้งใจนะคะก็จะคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานนะเฮ้ย
ขอบคุณนะครับ
ขอถ่ายรูป
ผมก็พี่ ได้
โอเคค่ะ เอาท่านี้เหรอได้ ขอแคปแป๊บ
หนึ่งสองสาม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ I love you 3000
บายบาย
บ๊ายบายครับ
บายบาย
อะไรนะครับเราก็ จบไปแล้วนะครับอีกคนหนึ่งนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาไลฟ์กับเพื่อนเราบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราจะหาคนที่แบบเรารู้จัก เอามาไลฟ์คุยเล่นๆหน่อยแล้วกัน นะครับ ไม่ได้ทอล์กกับเพื่อนนานมากนะครับทุกคนเราต้องขอไลฟ์หน่อยแล้วกัน ไลฟ์กับใครดีอ่ะมันกดดูไม่ได้อ่ะคนนี้เลยแล้วกัน ปังปุริเย่บอกเลยคนนี้ปังปุริเย่สุดปังมากฮะทุกคน
สุดปังเหรอ อ่ะ รอลุ้น
ต้องดูฮะทุกคนต้องดูว่าเขาจะรับหรือเปล่า ปังปุริเย่นะฮะทุกคนจังหวะนี้ครับแล้วฮะ สุดปัง้
อุ ย
อุ้ยหน้ามืดมากค่ะ
ปัง
นักโก้เหรอ
กล้องมัวกล้องมัวมากค่ะหรือว่าหมอกลง
หมอกลงค่ะเปิดฟิลเตอร์ก่อน
ฟิว
Hi girl ทำอะไรอยู่พี่
ฮัลโหล กำลังนั่งแบบว่านั่งเหงาอยู่
โอ้ย
คิดถึงใครหรือเปล่า
คิดถึงมากอยู่กับใครเอาอยู่ดีเปิดออกมาดูสิ
อยู่กับพี่เช
เดี๋ยวพี่เช
โอ้ยพี่เซเองเหรอ
เฮ้ยผมคือทุกคนผมจะเล่าเรื่องตลกเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับทุกคน
ไม่ต้องเล่าก็ได้มั้ง
คือวันนั้นนะครับเป็นวันที่พวกผม fan meeting ทีเนี้ย คือวันนั้นอ่ะน้องสาวผมอ่ะน้องสาวแท้ๆอยู่กับพี่เช อยู่กับพี่เชตลอดแล้ววันนั้นน่ะคือแบบน้องสาวผมอ่ะแบบรักพี่เชมากก็เลยแบบเดินไปไหนแบบไปด้วยกันจูงมือแบบเดินไปด้วยกันนะครับและด้วยความที่ว่าพี่โก้นะฮะยังไม่รู้จักพี่เชนะฮะวันนั้นนะครับ พี่เชแกเป็น AR ป่ะ
อ่า
พี่เช AR ทีเนี้ยพี่โก้ไม่รู้จักนะฮะทุกคนพี่โก้เพิ่งเคยเห็นพี่เชครั้งแรกนะครับทุกคน ทีเนี้ยผมก็เลยแบบเดินไปแนะนำตัวพี่โก้ไงว่าแบบเอ้ยพี่คนนี้น้องสาวแท้ๆผมนะวันนั้นน่ะ ปั๊บก็แบบโอเคพี่โก้ก็โอเคนะครับทุกคนแล้วทีเนี้ยพี่โก้ก็เดินมากระซิบข้างๆผมนะครับว่า พร้อมๆอันนั้นแฟนน้องแกเหรอ <laughs> นี่ปังปุริเย่มากบอกเลยปังปุริเย่
ปังปุริเย่ ดูเหมาะสมนะ
ไม่ใช่แฟนนะ
ไม่ใช่แฟน
แต่มันดูเหมาะสมไงหรือว่านี่จะอาจจะเป็นแฟนพี่เชได้หรือเปล่า
โอ้ย
โอ้ย
หรือไง
มันดูไม่เหมาะสม
อ่า
เราจะวาซ่ากันมาไหนดีกว่า ชีวิตมันวาซ่าปะ
ส่งข้อความไปแล้ว
เอ้ยสม
หาวันแล้ว
ทุกคนนะครับวันนี้ขอเสนอคำว่าชีวิตมันวาวซ่าอย่าแผ่วนะฮะทุกคน
อย่าแผ่วเท่านั้น
แปลให้ทุกคนฟังหน่อยชีวิตมันวาวซ่าอย่าแผ่วมันแปลว่าอะไร
ก็คือเราต้องซื้อเราต้องใช้ให้สุด เพราะว่าเรามีแค่เดียวเราต้องอย่าแผ่ว
ต้องสุดทุกอย่าง แล้วพี่กินข้าวยังเนี่ย
ยังไม่ได้เด็กหิวอุ้ยยังไม่ได้กินค่ะหิวข้าวมาก
เฮ้ย
ไปได้ปะ ไลฟ์ผมเนี่ยต้องเป็น
อะไรนะ
ผู้ดีอังกฤษ
เออ
ผู้ดีอังกฤษ
ก็อาจจะเป็นไปได้
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าอีกคำหนึ่งนะทุกคนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทุกคนเอาไว้ต่อประโยคทุกประโยคสามารถต่อได้ทุกประโยคเลยนะฮะ อาจจะเป็นไปได้นะครับทุกคน
แล้วเธอไม่ได้อยู่กับยังไม่ได้อยู่กับแฟนอนาคตแฟนของฉันเธอโทรมาทำไม
ใครอ่ะ
มีคนเดียวที่หนึ่งในหัวใจอุ้ยไม่ได้พูดเลยนะ
พี่วอ
เออ
ไม่ได้พูดเลยนะแต่เธอบอกฉันทุกวันเลยนะ
ระหว่างเธอด้วยเลยเหรอ
เนี่ยกำลังจะไปกินข้าวกันครับกำลังจะไปกินข้าวกันมีผมปอพี่หยินพี่อั๋นแล้วก็พี่เช
อ่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
ก็จะเป็นไปได้
น่าสนใจนะน่าสนใจน่าสน
เปล่าลาปะอยากมาเปล่าอยากมาเปล่า
ไปไม่ได้อ่ะเสียใจมาก
อ่า ถ้ามาไม่ได้ก็แบบโดนหักคะแนนแบบ แต้มความเป็นแฟนแล้วนะอาจจะมีแบบคนแบบทำคะแนนต่อเลยนะ
ใครทำคะแนนต่อ
เธอแบบอาจ เธอพลาดครั้งเดียวเธอแบบอยู่ที่โหลเลยนะ
หลุดเหรอ
หลุดโผล่ไปเลยนะ
เฮ้ยไม่ได้ปะ หรอ
<laughs> ต้องมาแล้วปะ แล้วพี่เจนนี่อะพี่เจนนี่ไปไหน
พี่เจนนี่อยู่ข้างบน
จริงเหรออ่ะลอง่
ใช
อาจจะเป็นไปได้ลองพี่เจนนี่ว่าง
อาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะเป็นไปได้หนูอ่านไลน์สิ
อ่ะผมเพิ่งทำงานเสร็จเนี่ย ยังไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
หนูไป น่าสนใจ
น่าสนใจน่าจะเป็นไปได้ เอาไว้เจอกันนะพี่เดี๋ยวผมไปตอบ
เออ ได้สิได้สิ ได้ได้ได้
อะไรนะ
ได้ฝากความคิดถึงนะฝากความคิดถึง
พี่พูดว่า อ๋อได้ได้ครับเดี๋ยวผมบอกเลย
อุ้ยเขินที่สุดเลยบ้า
บอกว่า บอกว่าพี่โก้อยากทำคะแนนแต่ว่าพี่โก้ติดธุระทำไม่ได้พี่โก้แบบต้องขอทางด้วย
จริง
เดี๋ยวแบบเอาไว้ง้อที่
เออ ได้
ได้ได้อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
เป็นไปได้เลยเป็นไปเลยอยากให้มันเป็นไป
<laughs>
อยากให้มันเป็นไปเท่านั้น
เอาไว้ เอาไว้เจอกันนะพี่โก้
ได้สิได้สิบ๊ายบาย
ชีวิตมันวาซ่าครับอย่าแผ่ว
ห้ามแผ่ว
นะห้ามแผ่วเลยจังหวะนี้ เจอกันครับพี่สวัสดีครับ
บาย
อ่ะแล้วเราก็จะสุ่ม คนที่เรารู้จักอีกสักหนึ่งคน มาไลฟ์ด้วยนะครับ มันไม่เห็นนะมันกดไอ้นี่ไม่ได้ด้วยอ่ะ กดแบบข้อความ
เรื่องเหรอ
กดข้อความดูว่าแบบใครเชิญเรามา อ่ะดูสิ ใครที่เรารู้จักบ้างครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะคิดถึงทุกคนมากสวัสดี20,000คนด้วยนะครับคิดถึงมากๆเลย แบบ รู้สึก feeling good มากนะครับที่ผมแบบ ไม่ได้ไลฟ์นานๆแล้วแบบมาไลฟ์คนก็ยังดูเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับดูแลตัวเองด้วยนะ ช่วงนี้นะครับก็ไปไหนก็ระวังด้วยนะครับแล้วก็กินข้าวด้วย เพราะตอนนี้ก็ดึกแล้ว สวัสดีครับคือมันต้องพี่หมอลี่มันต้องขึ้นไอ้นี่มามันต้องขึ้นตรงข้อความมาเรื่อยๆอ่ะผมเห็นได้แค่เนี้ยคือแบบ มันกดดูไม่ได้อ่ะว่า มันกดดูอันนี้ไม่ได้อ่ะกดดูไอ้ตรงนี้ไม่ได้อ่ะ กดดูตรงคำเชิญมา อ่ะสานฝันพี่เอฟแล้วกัน ดูก่อนว่าพี่เอฟอยู่ไหนแค่นั้นแหละ
อะไรเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงไม่พูดอยู่ไหน
เพิ่งถ่ายรูปเสร็จ
อืมถ่ายร้านนั่นน่ะนะกับไอซ์อะนะ
อะไรนะ
ถ่ายร้านที่มันเป็นแบบจีนๆหน่อยอะนะกับไอไออะนะ
คืออะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งแม่หาฟิลเตอร์ก่อนลูก
อ่าได้
<laughs> ทำไมคอมาแบบไม่ตั้งตัวเลยวะ
อืมจริงเหรอ
เออ
เป็นไงแม่สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
เป็นไงบ้างเราต้องหากรุ๊ปไปเชียงใหม่แล้วนะ
นี่ไปนี่ไปคือวันที่3
จริงเหรอ ทำไมไม่บอกผมบ้าง
ใช่
ได้แต่วันที่สามวันที่
เอาฉันทักไลน์บอกหล่อนแล้วหล่อนไม่ตอบไลน์ฉัน
แต่วันที่สามผมก็มีงานนี่หว่าลืมไม่ได้ไปไม่ได้
มีงานที่ไหน
ในนี้แหละครับในกทนี่แหละ
แต่ก็คือฉันกลับไปกับพวกพี่ออมนั่นแหละแต่พี่ออมก็ standby ที่เชียงใหม่
อืมขอให้โชคดี ขอให้โชคดี
จะไปย้ำรอยเดิมอ่ะ
ไม่มีผม เออขอให้โชคดีนะครับไม่มีผมอยู่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
หอมถ้าหล่อนไม่มานะคือโบ้งเลยนะรอบนี้คือแบบหอบขอนแก่นไปครึ่งจังหวัด
<laughs> มีใครไปบ้างอ่ะ
ขอนแก่น ขอนแก่นหอบไปครึ่งกลุ่มเลยนะบอกเลย
เหรอ อยากไปอยู่นะแต่ว่าติดงานอ่ะไปไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก็ค่อย รอดู story ละกัน
โอเคก้อยใจเหนียว
บอกเลยว่าทริปนี้ที่ไปก็คือมีแต่ตัวแม่ที่เรียกว่าแม่จริง
อ่าได้ผมจะรอดูผมจะรับชมความปังใน story
ๆก็คือว่า
เอาไว้เจอกันนะแม่
รวมตัวแม่หมดเลย
อ่าได้จะรอดูเอาไว้เจอกันนะ
นี่ นี่ตอนนี้อยู่กับไอนะเนี่ย
อ๋อ ฝากความคิดถึงไปหาไอด้วย What's up bro
ไหนเพื่อนสบายดี
เป็นไงบ้าง สบายดีสบายดีมึงอ่ะ
โอเคใครว่ากัน
โอเคครับบ๊ายบาย ฟิล์มมีบ้านฟิล์มมีรถ ฟิล์มมีทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นเราไม่เป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้
อ่าได้
บ๊ายบายแค่นี้แหละกินข้าวก่อน
ผม โอเคครับเจอกันครับ อ่า แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น Exclusive เห็นผ่านๆเมื่อกี้เห็นมันผ่านเห็นมันผ่านเห็นมันผ่านอยู่ตรงไหนล่ะ อ่ะ เราจะลองชวนคนนี้มาดูถ้าสมมติว่าเขาไม่มาก็คือเขาไม่มานะครับทุกคน ใช่พี่อ่านบอกให้ไปจอดด้านล่าง คนนี้ไม่มานะครับทุกคน ไม่เป็นไรฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ก็ได้ สวัสดีครับพี่โซ สวัสดีครับ อยู่ตรงไซมาสวัสดีครับพี่โซ อยากดูคลิป2แล้ว EP 2ที่เราไปยิงเพนบอลกันอะอยากดูแล้วอะ รีบอัพรีบอัพ ตอนนี้นะครับกำลังถึงร้านอาหารแล้วนะครับทุกคน ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้หายคิดถึงบ่อยๆนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย